สวัสดีครับแฟนข่าวpitloknews.com ค่ำวานนี้นะครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าสวท.พิษณุโลกตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับทาง นายนุกูลนาคคชฤทธิ์นะฮะผู้อำนวยการสถานีสวท.พิษณุโลกได้จัดกิจกรรมขึ้นเป็นกิจกรรม ฉลองอาคารหลังใหม่ที่ได้การปรับปรุงในวาระครบรอบ 43 ปีที่ผ่านมาได้จัดกองพระป่าสามัคคีขึ้นมาเพื่อนำเงินปรับปรุงพัฒนาในโอกาสครบรอบวาระการส่งกระจายเสียง 43 ปีของสวท.พิษณุโลก ครั้งนั้นนะครับในนามสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพิษณุโลกนำโดยร้อยเอกอุบล พุทธรักษ์นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีและก็อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ค่ำวานนี้นะครับกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมง่ายๆรูปแบบง่ายๆกับวงดนตรีย้อนยุคนะฮะมาทำการแสดงพร้อมทั้งมีการบริการเรื่องราวของอาหารนะครับแล้วก็ ความสนุกสนานด้านบนเวทีกับรำวงย้อนยุคด้วยนะครับและในครั้งนั้นนะครับในการทำบุญที่ผ่านมาเมื่อ 1 มิถุนายน 2556 มียอดเงินที่ชาวจังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดใกล้เคียงร่วมกันทำบุญเป็นเงินทั้งหมด 920,000 บาท สวท.พิษณุโลกจึงได้ทำการปรับปรุงสำนักงานอาคารส่งกระจายเสียงอาคารเครื่องส่งอาคารห้องเครื่องยนต์รวมถึงทั้งสร้างโรงจอดรถใหม่อีกหนึ่งหลังแล้วก็พร้อมทั้งเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศอีก4เครื่อง ทั้งนี้นะครับบรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ดังภาพที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ไปฟังเสียงของผู้อำนวยการสถานีสวท.พิษณุโลกคุณ นุกูลนาคคชลิตครับ
ครับกิจกรรมที่สวท.จัดขึ้นในวันนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อ วันที่ 1 มิถุนายน ปี 2556 เป็นวันครบรอบก่อตั้งสถานีวิทยุ 43 ปี ทางสถานีก็มีแนวคิดในการที่จะพัฒนาสถานีเนื่องจากว่าสภาพเดิมมีความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลากว่า 20 ปีทำให้สภาพอาคารที่จะบริการประชาชนหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ ไม่ เป็นที่ ในเรื่องของการรับบริการของประชาชนเท่าไหร่ดังนั้นก็มีแนวคิดในการทอดผ้าป่าพัฒนาสวท.พิษณุโลกขึ้นมาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 31 พฤษภาคมก็มีการจัดตั้งกองผ้าป่าแล้วก็วันที่ 1 มิถุนายนก็ทอดผ้าป่าเพื่อนำรายได้มาพัฒนาและก็ปรับปรุงสวท.ซึ่งสภาพเดิมเนี่ยทรุดโทรม ตามกาลเวลาอย่างที่แจ้งให้ทราบจากนั้นก็มีการปรับปรุงพัฒนาสวท.พิษณุโลก ด้วยงบประมาณของประชาชนที่ร่วมกันทอดผ้าป่ามา800,000 กว่าบาทกว่า 900,000 บาทนะก็มีการปรับปรุงอาคารส่งกระจายเสียงหนึ่งหลัง อาคารเครื่องส่ง อาคารเครื่องยนต์แล้วก็สร้างโรงรถใหม่แล้วก็มีการปรับปรุงศาลาที่พักด้านหน้าสถานีอีกหนึ่งหลังพร้อมกับมีการปรับปรุงทั้งภายนอกและภายในเพื่อที่จะรองรับ ให้บริการประชาชนที่จะมาติดต่อราชการหรือใช้บริการอันนี้ก็คงจะเป็นโครงการหนึ่งที่ทางสวทจัดขึ้นแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้ประชาชนที่ร่วมกันทอดผ้าป่าเมื่อ มิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยมาดูความสำเร็จของประชาชนเองที่ร่วมกันทอดผ้าป่าในครั้งนั้นวันนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นที่สวทพิษณุโลกจึงจัดฉลองอาคารโดยมีรำวงย้อนยุคในช่วงกลางคืนแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็มีพิธีสงฆ์เจริญพุทธมนต์แล้วก็ได้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลตัวอาคารแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมในวันนี้สำหรับคืนนี้ก็มีรำวงย้อนยุคคณะรุ่งมณีรัตน์ของหลวงตาแจ้วก็มาช่วยเพื่อที่จะฉลองอาคารโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นโครงการที่มาที่ไปของการจัดงานฉลองอาคารสวทพิษณุโลกครับ
ครับนั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของคุณนุกูลนาคโคชลิตผู้อำนวยการสวทพิษณุโลกในงานนี้นะครับก็ยังได้รับเกียรติจาก ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกดร.ปรีชาเรืองจันทร์รวมถึงทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นายมนชัยวิวัฒนาถและก็แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยนะครับ ทีมข่าวพิษโลกนิวรายงาน